เรียนโหราศาสตร์ระบบธาตุ อี พี สิบเอ็ด ผมอาจารย์มงคลถ่ายทอด ดูรูปดวงชะตาตัวอย่าง เพศหญิง ลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟดินปืน ความจริงใน อี พี ที่สิบ ได้อธิบายเรื่องดาวศุกร์กุมลัคนาและดาวจันทร์ในเรือนปัตตนิไปแล้ว ท่านสามารถกลับไปศึกษาใน อี พี ที่สิบ ได้ หญิงท่านนี้ในด้านสังคมและหน้าที่การงานถือว่าดีเด่นผู้หนึ่ง เมื่อเจ้าชะตาได้แต่งงานออกเรือนไปกับสามี หน้าที่การงานก็มีแต่จะดีเด่นขึ้นไปตามวาสนา เรื่องความรักและการครองคู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอกลางๆ เพียงแต่ว่าฝ่ายสามีเจ้าชะตาออกจะดูมีนิสัยไปในเชิงกระเดียด ไปในทางจู้จี้สักหน่อย ยามที่เจ้าชะตาได้ออกงานสังคม หรือจำต้องไปติดต่อในด้านการงานต่างๆ ฝ่ายสามีรู้สึกว่าจะขี้สงสัย จึงทำให้เรื่องความรักมักจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องหงุดหงิดไปบ้าง ผู้เขียนจะให้ข้อสังเกตสักหน่อยว่า การที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปเป็นประเกษตรกุมลัคนา ฝ่ายเจ้าชะตานั่นแหละมักจะส่งผลในด้านเชิงลบสะท้อนกลับไปยังฝ่ายคู่ครอง ในลักษณะแบบไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ตั้งใจ อันเป็นเหตุให้คู่ครองรู้สึกไม่พอใจ บางครั้งอาจจะส่งผลทำให้คู่ครองต้องตกต่ำลำบากก็มี ขึ้นอยู่กับเหตุผลและเรื่องราวที่ปรากฏเป็นไป แรงกดดันที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นปะเกษตรที่ไปกุมลัคนาเนี่ยแหละ มันมีผลสะท้อนย้อนไปถึงตัวคู่ครอง จึงทำให้ดาวจันทร์จากนิสัยที่เคยอ่อนโยนที่สถิตในเรือนปัตตนิ กลายเป็นกล้าแข็งและเกิดความกล้าออกมา ขอให้ไปศึกษาเหตุผลใน อี พี ที่สิบ จนในที่สุดฝ่ายสามีเจ้าชะตาเกิดความอึดอัด จนทนไม่ไหว จนเกิดเหตุกระทำให้เกิดการทำร้ายกันขึ้น ด้วยสามีเจ้าชะตาได้ลงมือทำร้ายร่างกายเจ้าชะตา จนถึงแก่ความตายในที่สุด ถ้ามองดาวจันทร์ในเรือนปัตตนิ ความจริงไม่น่าจะมีความกล้า เพราะผิดวิสัยของดาวจันทร์ แต่เหตุผลได้อธิบายไปแล้วใน อี พี ที่สิบ เรื่องมวลธาตุจึงสามารถที่จะปรุงแต่งแปลงสภาพดวงดาวเปลี่ยนไปได้ การที่ดาวจันทร์มีมวลธาตุเปลี่ยนไป จากนิสัยอ่อนโยนกลายเป็นก้าวร้าว คงจะเห็นชัดเจนที่สุดว่าดาวศุกร์แปลงสภาพตนเองไปสู่เรือนธาตุไฟ เกษตรเรือนอังคาร จากนั้นมวลธาตุดาวศุกร์ก็ทำการส่งมาแปลงสภาพดาวจันทร์อีกที จึงทำให้นิสัยเดิมของดาวจันทร์เปลี่ยนไป กลายเป็นลักษณะนิสัยผสมดาวศุกร์และดาวอังคาร ยิ่งดาวอังคารไปกุมดาวราหู ตามหลักแล้วเรียกว่าราหูจำบัง จึงส่งผลย้อนไปที่เรือนเกษตรดาวอังคาร ทำให้อานุภาพอันเกินกล้าพลังของดาวอังคาร เกิดความกล้าเกินตัว เข้าปรุงแต่งมวลธาตุดาวจันทร์ ตามเหตุผลที่ได้อธิบายไปแล้วใน อี พี ที่สิบ